สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ เจอโจกับผมนะครับ อั้มท่าตะโก FC นะครับ ก็ช่องทางการติดต่อผมนะครับ ก็ไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ AMM3736 นะครับ แล้วก็เบอร์โทรผมนะครับ 0634974628 จะเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวอธิบายนะครับสำหรับมีดหมอรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ แค่บางท่านเห็นเนี่ยที่เล่นอยู่เนี่ยจะรู้เลยว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไรนะครับ รุ่นนี้คือมีดหมอรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์รุ่นแรกนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์รุ่นแรกก็ เป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับ เป็นที่นิยมตามหา นะครับ ก็เป็นรุ่นที่มีประสบการณ์ที่ดี แล้วก็เป็นมีดที่ออกแบบมานะครับ ตอกลายได้มีความหมายและ สวยงามมากนะครับ เป็นรุ่นเดียวนะครับที่ตอกเจ้าคุณพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ยันนะครับที่ลงในใบมีดนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสุดยอดแห่งยันทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มวลสารนะครับที่ลงไปในรุ่นนี้นะครับ ก็มวลสารเป็นไปตามตำรานะครับ มวลสารก็จะมีนะครับ เกศาชานหมากนะครับ ผงพุทธคุณต่างๆนะครับ แล้วก็มีผงว่านเสน่ห์จันทร์ขาว มีขี้ผึ้งนะครับ ที่ลงไปในกลั่นมีดตรงนี้นะครับ ลายตอกนะครับของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับพระคาถาหลวงปู่เทศนะครับ เหมันตรภาคิมหันนะครับ ตรงนี้เป็นพระเจ้าห้าพระองค์เป็นนะโมพุทธายะ นะครับ ตอกเป็นลายเสมาครึ่งใบทรงพัดยศ แล้วก็ตอกมิหัวใจยอดศิลป์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็โค้ดที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นโค้ดนี่เลยนะครับ ปุญญกาโม64นะครับ ก็จะใช้รุ่นนี้อยู่กับมีดหมอวาระวันเกิดอายุครบ100 ปีนะครับ แล้วก็เป็นมีดวาระปกติจำนวนน้อยนะครับ ที่จะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับ แล้วก็ตอกพปมเลขโค้ดและ number จำนวนการจัดสร้างนะครับสำหรับ ใบ 5 นิ้วที่เป็นด้ามไม้นะครับ 1,500 เล่มนะครับ ถือว่าจำนวนการจัดสร้างน้อยมากเลยนะครับ พลิกมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นนะครับ เสมาทรงพัดยศเหมือนกันนะครับ มีมิหัวใจยอดศิลป์อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ตอกว่าเจ้าคุณพัดวัดห้วยด้วนนะครับ ถ้ามีคำว่าวัดห้วยด้วนนี่ออกในนามวัด เพราะว่าอันนี้เป็นมีดวัดเนาะนะครับ แล้วก็นี่คือสุดยอดแห่งยันที่หลาย ๆ ท่านอยากได้นะครับ นี่คือ นะครับ ยันครูตีนิสิงเหนะครับ เป็นสุดยอดแห่งยันเลยนะครับ นี่คุณ108เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานมงคลต่างๆใช้ยันนี้ พิธีใหญ่ๆนะครับ ใช้ยันนี้ พิธีปลุกเสกก็จะอัญเชิญนะครับฤาษีทั้ง108ตนนะครับ เทพยดาทั้งหลายนะครับ มาปลุกเสกยันนี้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นยันที่สุดยอดนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับ ตอนนี้ก็เล่นหากันนะครับ ต้องบอกว่าติดลมบนเลยนะครับ ราคาก็ถือว่านะครับอยู่นะครับ ระดับที่บนๆนะครับ ของมีดหมอวาระปกติปี 64 เลยนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับ ผมก็เปิดแบ่งพี่ๆในราคาเล่มละ 5,500 บาทนะครับใครที่ตามหามีดหมอวาระดีๆนะครับประสบการณ์แบบว่า มากมายเลยนะครับรุ่นนี้นะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่มี story คือรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ไม่มีใครไม่รู้จักรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ที่วางตรงนี้จะเป็นเลื่อนทั้งหมดเลยนะครับมาดูเล่มเล็กนะครับนี่เล่มเล็กก็ เป็นแบบว่าเป็นไฮไลท์เลยนะพี่นะสร้างน้อยมากๆนะครับเล่มเล็กเนี่ยจำนวนการจัดสร้าง400เล่มเท่านั้น นะครับ400เล่มเท่านั้นนะครับตอกว่า พัดนะครับตอกพัด พัดแล้วก็เลขโค้ด run number นะครับตอกเป็นเสมาทรงพระยศเหมือนกันแล้วก็มีมิหัวใจยอดศิลป์ด้ามแกะเป็นองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับราคาจองวันออกนี้เท่ากันเลยนะครับราคาจองวันออกเนี่ยเล่มเล็กกับเล่มใหญ่ก็เท่ากันเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะมีค่าช่างเป็นค่าแกะนะครับ เป็นฝีมือช่างต้นโค้ดก็จะเป็นโค้ดตัวเดียวกันนะครับปุญญากาโม64นะครับแล้วก็ตอกพปม100ปีนะครับจุดเด่นเลยตรงจำนวนการจะสร้างน้อยไม่ค่อยมีใครได้มีนะครับสำหรับรุ่นเลื่อน นะครับสำหรับเล่มนี้เปิดแบ่งพี่ๆนะครับในราคา นะครับ 3,700 บาทนะฮะ 3,700 บาทเอาราคานี้พอมีกำไรนะครับพอมีกำไรนะครับ หายากแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับลองดูได้ไม่มีใครขายเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมมีวันนี้นะครับก็จะเป็น รุ่นเลื่อนนี่แหละนะครับแต่เป็นด้ามงา นะครับฝักไม้พยุงนะครับแหมเป็นเงินนะครับนะแหมรัดฝักเนี่ยเป็นเงิน นะครับก็ตอกลายเดียวกันนะครับโค้ดตัวเดียวกันนะครับแต่อันนี้เป็นฝีมือของช่างพีทนะครับฝีมือช่างพีทนะครับนี่เจ้าคุณพัดเป็นยันครูตินิสิงเหเหมือนกันตอกเจ้าคุณพัดวัดห้วยด้วนแล้วก็เป็นมีหัวใจยอดศิลป์นะครับนี่เสมาทรงพัดยศนะครับนี่ เหมือนกันเลยนะครับจำนวนการจัดสร้างน้อยทรงคุณค่านะครับหาค่อนข้างยากเลยเลขโค้ด48นะครับ น่าจะสร้าง100เล่มพอดีนะครับตามอายุหลวงพ่อนะครับโค้ดก็จะเป็นโค้ดนะครับปุญญกาโม64แล้วก็พปม100ปีนะครับมีเหมันตรภากิมหันนะครับนะโมพุทธายะนะครับนี่ก็จะเป็นยันครูตินิสิงเหเนี่ยคือสุดยอดของมีดหมอปี64ที่หลายๆท่านตามหา นะครับสำหรับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับน้อยคนที่เล่นมีดแล้วจะไม่รู้จักผมว่า เอาเป็นว่ามีแต่คนรู้จักแหละแต่หาเช่าไม่ได้นะวันนี้ผมได้มาแล้วและได้มาจำนวนไม่เยอะนะครับเอามาแบ่งพี่ๆนะครับนี่ก็เป็นลายยันนะครับแล้วก็ มวลสารต่างๆนะครับจำนวนการจัดสร้างที่เอามาเผยแผ่แบ่งปันกันนะครับสำหรับมีดหมอหลวงพัดนะครับมีความชัดเจนนะครับอนาคตบอกได้เลยว่านะครับแรงกว่านี้ ผมว่าอีกหลายเท่าตัวเลยณวันนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยซื้อขายกันอยู่ประมาณ 3,000 นะครับตอนนี้นะครับ 5,500 หาให้ได้เหอะนะครับสำหรับมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์นะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับแอดไลน์มาไว้ได้นะครับ AMM3736 0634974628 ผมมีบริการปลายทางให้สำหรับพี่อยากที่อยากเอาไปใช้นะครับส่วนใครที่อยากจะมาหาข้อมูลเก็บข้อมูลสำหรับมีดหมอก็นะครับ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับขอบคุณครับที่ผ่านไปผ่านมากันนะครับสวัสดีครับ